สวัสดีค่ะ วันนี้ได้ตรวจสายตาให้กับพี่ภัยนะคะ ปกติก็เคยใช้แต่เลนส์ชั้นเดียวมาตลอด จะไปไหนมาไหนต้องคอยพกแว่นไปด้วย ปัจจุบันเริ่มพบว่าตัวเองเนี่ยมีปัญหาแพ้แสง แสบตา น้ำตาไหล ทางร้านพบว่าเริ่มมีปัญหาสายตาทั้งมองใกล้และมองไกลไม่ชัด รวมถึงพี่ภัยเป็นต้อเนื้อด้วย จึงได้แนะนำให้ใช้เลนส์มองชัดทั้งสองระยะแบบมีรอยแบ่งครึ่งตา เลือกแว่นตามความชอบ พี่ภัยชอบแว่นใหญ่ค่ะ เจตนาก็คือต่อไปเนี้ยจะใช้แว่นประจำ จึงได้อยากใช้เป็นแว่นกันแดดไปในตัว รวมถึงกันแสงโทรศัพท์ได้ด้วย และก็ไม่ต้องพกพาแว่นให้เกะกะอีกแล้ว แถมมีแว่นกันแดดสายตาใสด้วย อยากอ่าน อยากดูโทรศัพท์ ก็มองชัดได้ทันที อยากเดิน อยากลุกไปไหนก็ไม่ต้องห่วงคอยถอดแว่นเก็บอีกต่อไป ใช้สะดวกดีกว่าเลนส์ชั้นเดียวแน่นอนค่ะ ครั้งนี้พี่ภัยยังได้โปรโมชั่นดีๆ ซื้อตะกรอบแว่นและยังได้แว่น แว่นแถมในราคา สองพันสองร้อย แล้วก็ได้เลนส์ฟรีไปหันสำรองอีกหนึ่งอันด้วย หากใครที่อยากได้โปรโมชั่นดีๆ อยากได้แว่นดีๆ ก็แวะมา เป็นลูกค้ากับแว่นด็อกเตอร์อายตลาดเก้าแสนได้นะคะ